สวัสดีค่ะทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามเป็นกำลังใจทางช่องมาตลอดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาก็บ่พลาดแนวทางคือเก่าล่ะค่ะ เก๋ลำไยมาตามต่อ แนวทางของเซียนนอนนาล่ะค่ะเซียนนอนนา สูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะเจ้าของสูตรคำนวณ ทั้งหวยรัฐบาลทั้งหวยลาวล่ะค่ะมื้อนี้เฮามาตามต่อเป็น ลาวพัฒนากันก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเก๋ลำไยพาไปตามตัวเลขนำ เจ้าของเพิ่นค่ะ เจ้าของเพิ่นก็อยู่ไฮ่อยู่นาเนี่ยล่ะค่ะ คำนวณตัวเลขเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทงว่างๆเพิ่นกะคำนวณตัวเลขเนาะ คำนวณรัฐบาลแน่ลาวพัฒนาแน่ล่ะค่ะ งวดที่แล้วลาวพัฒนาของเพิ่นก็แตกตรงๆล่ะค่ะก็สิเห็นกันอยู่เนาะค่ะเนาะคลิปก่อนหน้านี้ งวดประจำวันที่สองล่ะค่ะ เก๋ลำไยได้ปล่อยลงไปอยู่ ลาวพัฒนาของเพิ่นเขาทั้งลูดทั้งเจาะล่ะค่ะ ตัวลูดตัววิ่งที่เพิ่นให้มากกับเขา เจาะจับคู่มาให้อีกกับเขาอีกล่ะค่ะ เซียนนอนนาเนี่ยก็ถือว่าโอเคค่ะ ตามต่อได้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมอย่าพลาดล่ะค่ะ เขามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ บอกเพื่อนฝูงนำเด้อค่ะเด้อผู้เพิ่นมักเนาะเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำล่ะค่ะ กดไลค์ กดแชร์บอกเพื่อน ผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบ บอกต่อเป็นแนวทางล่ะค่ะ เพื่อเพิ่นมักเพิ่นชอบนำเนาะหากท่านใดมักท่านใดชอบกะ ตามต่อกันไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเก๋ลำไยพาไปเบิ่งตัวเลขค่ะทงไฮทงหน้าเนาะค่ะเนาะพุ่นล่ะค่ะส้มบรรยากาศ เล่นกลางทงค่ะเดี๋ยวสิถามแนวทางนำเพิ่นพอดีค่ะ ตัวเลขมานี่ ค่ะมาหอดมาถึง
เห็นบ่บัด
สถานที่แล้วล่ะค่ะของเซียนนอนนาเนาะค่ะสวัสดีค่ะเซียนนอนนา
เออสวัสดีครับ สวัสดี
จ้าจ้ามื้อนี้มาขอแนวทางเล่าวได้บาน
เป็นไดเนาะมื้อนี้คือมาฮอดพี่
มาขอแนวทางลาวพัฒนานี่แล้วแสลาม
ลาวพัฒนา
ปล่อยแล้วบ่ทางช่อง
ปล่อยแล้ว
ทางช่องเสี่ยงยาก็สิปล่อยไปแล้วเนาะ
อืม
เอาอย่าลืม จะพลาดล่ะค่ะ เอฟ ซี เจลำไยมาตามหอดหม่องแล้วค่ะ
งวดก่อนนี่มีผู้ใดได้บ่เนาะบัดงวดก่อน
ตัวเลขงวดก่อน
งวดก่อนงามคัก
ค่ะเดี๋ยวเจลำไยให้เบิ่งเลขงวดก่อนของเพิ่นก็มีอยู่ค่ะ อันงวดนี้
เบิ่งงวดก่อนก่อน
งวดนี้เขียนไว้แล้วไป
เขียนแล้วเขียนแล้ว
เออไปหามาให้แน่เดี๋ยวสิลงสรุปตัวเลขงวดก่อนให้
ลงแล้ว
เอฟ ซี เบิ่งก่อน ค่ะนี่จะเป็นงวดที่แล้วล่ะค่ะของเซียนนอนนาเนาะเพิ่นจับตัวเลขมาให้ค่ะ ชุดของเพิ่นเลขวิ่งหลุดเพิ่นกระหลุด เด่นไปที่สามล่ะค่ะหลุดเด่นเจลำไยเดี๋ยววงไว้อยู่ค่ะ วงไว้แตะมือแรกเนาะอันนี้คือตัวเด่นหลุดเพิ่น เก้านี่ก็มาเป็นตัวร่องดอกค่ะเพิ่นกระเด่นตัวเลขสาม จับคู่มาให้กับเขาสามหนึ่งล่ะค่ะ สามหนึ่งหนึ่งสามเนาะตัวเลขก็บ่ได้เขียนกลับให้ค่ะมันจะหลายตัวกะ เรียนแล้วค่ะจังแตกสามศูนย์ค่ะแตกสามหนึ่งค่ะ ลูดกับเข่าเจาะกับเข่าค่ะงวดนี้เฮาก็มาตามกันอีกคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้เป็นงวดประจำวันที่ห้าเนาะเดี๋ยวเกลำไยขอ เขียนลงกระดาษหน้าอีกหน้าต่อไปค่ะ งวดประจำวันที่ห้า
เอานี่
หามาได้
เบิ่งเอาเด้อ
จ้าจ้าเอามาตัวเลขสีลงให้
อืม
เอฟ ซี เบิ่ง
เอาตัวน้อย
มันตัว
เอาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งมันตัวน้อย
มันตัวหน่อยบ่
อืม
โอ้คำนวณใส่กระดาษหน่อยๆไว้ ค่ะเดี๋ยวเจลำไยเขียนลงใส่ รวมๆกันไว้ให้เบิ่งค่ะ รวมกันไว้ให้เบิ่งชุดงวดประจำวันที่ห้า
วันที่ห้าเอาไปลำไปรวยเลย ชุดนี้ละ สูตร เด็ดๆเลยนี่
ชุด ชุดนี่ค่ะวันที่ห้าค่ะ ที่ห้ากพ ห้ากพหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาค่ะ
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนา วันที่ห้าค่ะ วันที่ห้ามาเน่ เสี้ยนนอนหน้าให้โหลดไปที่แปดกับสี่ เด่นตัวใดเนาะแปดกับสี่นี่โหลด
เด่น เด่นซี
เด่นสี่บ่
อืม
เพิ่นให้โหลดมา
กลุ่มกลุ่มเลยเด่นซีนั่นกลุ่ม
สี่กับแปดค่ะสี่กับแปดค่ะสองตัว อันนี้ก็คือตัวโหลดล่ะค่ะตัวโหลดสองตัว สี่นี่เป็นตัวเด่นเนาะ
มาคือเก่าซีงวดว่าหันก็มาหลาย งวดนี้ก็มาคือเก่า
วันนี้สี่มาอีกคือเก่าโอ
มาคือเก่า
้
เออบ่มีบ่มีหนีไปไส
สี่นี่ว่าลดไปใส่ค่ะมั่นใจสี่ค่ะ เพิ่นมั่นใจว่าสี่มาแท้ เดี๋ยวเราสิจับคู่มาตัวใดแด่เข้ามาเบิ่งค่ะ จับคู่ อีกจับคู่สามตัวเลขสามตัวจับคู่ แปด สี่ สี่ค่ะแปดสี่สี่ แปดสี่สี่ สี่ ห้า หกค่ะ เลขสามตัวสี่ห้าหก นี่ก็สิจับคู่เลขสองตัวล่ะค่ะเลขสองตัว สองตัว สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หนึ่งสี่สอง สี่ห้า สี่ห้าแปดสี่ โหลดสี่ขึ้นแล้วค่ะเด่นสี่เนาะแปดสี่ ก็จะมีแปดสามค่ะ แปดสาม แปดห้า ค่ะแปดสามแปดห้า หกคู่ค่ะหกคู่ก็จะมีเลขเบิ่นค่ะเบิ่น เบิ่นแปดแปด แปดแปด สี่สี่ค่ะเบิ่นแปดแปดสี่สี่ แปดคู่ค่ะ แปดคู่เลขเด่นค่ะบัดนี้มาเบิ่งตัวเด่นเนาะเด่นสองตัว เด่นสองตัวเพิ่นเด่นไปที่แปดสี่ค่ะ แปดสี่ แปดสี่ สี่ห้า เด่นให้สองตัวเท่านี้บ่
อ่าสองตัวตัวนี้ละ
เส้นนั่นหน้าเพิ่นเด่นให้สอง
เออ มันก็เก่งหมดคู่ตัวละเลข
ค่ะที่
เบิ่งตัวเลขแล้วเก่งหมดคู่ตัวละ
แต่ตรงงามๆเนาะ
คำนวณมาก อ่า
เป็นไปได้ละค่ะมักชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
มัน
แนวทางส่วนตัวเพิ่นก็มักสี่ห้ากับแปดสี่ล่ะค่ะเด่นให้สองคู่ หาก เอฟ ซี มักชอบตัวใดก็ลองจับเบิ่งค่ะโอกาสตัวเลขก็เป็นไปได้วิ่งลูดสี่ค่ะ เด็กเบิ้ลเพิ่นให้มาอีก แปดแปดสี่สี่ค่ะตัวเลขเบิ้ล ชุดนี้เลขสามตัวมีสองหางค่ะสามตัวมีอยู่สองหาง แปดสี่สี่สี่ห้าหก สองตัวแต่เสี้ยนนอนหน้าเด้อค่ะเด้อ เสี้ยนนอนหน้า แนวทางของเพิ่นกะ สุดยอดค่ะ บ่ได้คุยค่ะแม่นอีหลีเนาะท่านใดเขามาเบิ่งติดตามไปทุกคลิปนี่จะรู้ค่ะ บางคลิปบางท่านก็สิเข้ามาแค่คลิปเดียว ของเพิ่นสามงวดนี่ก็จะพลาดแค่งวดเดียวค่ะแต่แม่นพลาดตามที่ปล่อยมา บางท่านบางคนก็สิเข้ามาโท่มจังหวะที่มันหลุดเนาะแต่ถ้าเบิ่งทุกงวดทุกคลิปนะจะรู้ค่ะของเซียนนอนนามาจังใด โอกาสหลุดหน่อยค่ะโอกาสหลุดหน่อย ค่ะชุดนี้งวดประจำวันที่หาเนาะ ลาวพัฒนาวันที่หาเพิ่นให้รูดสี่ตัวเด่นค่ะ แปดเป็นตัวร่องค่ะรูดแปดนี่คือตัวร่อง จับสามตัวมาให้แปดสี่สี่สี่ห้าหกสองคูเนาะสองหางสามตัวเลขสองตัว สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าแปดสี่ แปดสามแปดห้าแปดแปด สี่สี่ค่ะเลขเบิ่นค่ะ สุดนี่เซียนนอนนาล่ะค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดค่ะ ทางช่องกะนำมาเสนอเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ท่านใดมักท่านใดชอบก็อย่าลืมค่ะ ลองพิจารณาไว้เนาะค่ะเนาะ มักชอบตัวใด หรือจะเอานำเพิ่นที่เพิ่นเจาะมาให้ก็ได้ค่ะ เพิ่นเจาะมาให้ เน้นมาให้แล้ว เจาะมาให้แล้ว สุดประหยัดค่ะ เล่น คู่หนึ่งสองคู่ก็ได้ค่ะก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะผู้มักผู้ชอบ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อแนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะเป็น มีเขามีหลุดค่ะ แต่ที่ผ่านมาตามสถิติของเพิ่น หลุดแค่งวดเดียว ถ้าหลุดกับบางเทือเลขวิ่งบ่หลุดค่ะเลขหลุด ตัวเจาะนี่ก็ถือว่าเข้าตลอดค่ะ เจาะมายามใดเข้ายามนั้น คลิปนี้ก็ขอฝากให้ เอฟ ซี โศกๆหมานๆนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ เจ้ลำไยก็ขอสวัสดีค่ะ